เวลาคุณนึกถึงการทำงานของคุณ การทำงานหมายถึงอะไรกันแน่ ถ้าเรามองดูจริงๆแล้วว่าคนคืองานของเรา เป็นงานส่วนใหญ่ของเราด้วยซ้ำโดยเฉพาะเมื่อคุณตำแหน่งสูงขึ้นอะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูสาม matrix นี้ people skill ambition output นะครับ เราจะพบว่าในองค์กรเนี่ยมีคนอยู่ แปด ประเภทที่เราจะเจอสูงมากนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ไปเจอบทความหนึ่งน่าสนใจนะฮะ ก็เลยมาแชร์กันบทความนี้ชื่อว่า Eight Types of People at Your Workplace นะฮะ คุณเบนดิวจอห์นเป็นคนเขียนใน Psychology of Workplace ก็เขาบอกว่ามันจะมีคนอยู่ แปด ประเภทนะครับที่คุณจะเจอในที่ทำงานคุณและวิธีการจัดการกับคนเหล่านั้นนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเวลาคุณนึกถึงการทำงานของคุณ การทำงานหมายถึงอะไรกันแน่ การทำงานเนี่ยแน่นอนมันมีงานด้วยนะงานแบบที่เราทำเนี่ยถ้าเรามองดูจริงๆแล้วว่าคนคืองานของเราเป็นงานส่วนใหญ่ของเราด้วยซ้ำโดยเฉพาะเมื่อคุณตำแหน่งสูงขึ้นอะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการทำงานในองค์กรลักษณะแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะก็ต้องรับมือกับคนตอนคุณเป็นฟรีแลนซ์จริงๆคุณต้องรับมือกับคนอยู่ดีนะก็คือลูกค้าการรับมือกับคนเนี่ยเราก็ต้องพยายามเข้าใจว่าคนแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราดู matrix ง่ายๆสามอันนะหนึ่งก็คือ people skill สองคือ ambition people skill ก็คือทักษะเกี่ยวกับคน ambition เนี่ยความทะเยอทะยาน output คืองานคนที่มี people skill สูงก็จะมีแบบมี empathy สูง มีความเห็นอกเห็นใจนะครับสามารถจัดการความขัดแย้งได้นะครับสร้างแรงจูงใจได้นะฮะเมื่อคนต้องการความช่วยเหลือเขาจะเป็นคนที่ผู้คนอยากเข้าหาอะไรเงี้ยเป็นคนที่มี people skill ดีนะฮะ ambition ความทะเยอทะยาน คนเหล่านี้เนี่ยมีไอเดียที่กล้าหาญ นะครับยกมือขอทำโปรเจกต์นะครับพัฒนาเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็อาจจะเสนอไอเดียออกความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะคนที่มี ambition สูง output สูง คนที่มี output สูงคือส่งมอบคุณงานที่มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอทำงานเต็มที่หรือเกินไปด้วยนิดๆด้วยซ้ำเพื่อให้งานมันออกมาดีที่สุดนะครับแล้วก็ค้นคิดวิธีการต่างๆเพื่อพัฒนางานของตัวเองอยู่เสมอเพราะฉะนั้นถ้าเราดูสาม matrix นี้ people skill ambition output นะครับเราจะพบว่าในองค์กรเนี่ยมีคนอยู่ แปด ประเภทที่เราจะเจอสูงมากนะครับ ประเภทที่หนึ่งฮะ the lone wolf อันนี้ people skill ต่ำ ambition สูง output สูง จุดแข็งคือมีแรงขับสูงนะครับส่งมอบผลงานได้ยอดเยี่ยมด้วยตัวเอง จุดอ่อนคือมีปัญหาในการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือว่าการได้รับการสนับสนุนจากคนอื่น คนประเภทนี้ ส่วนตัวผมว่าผมผมค่อนข้างชอบ เพราะว่าคนประเภทนี้เนี่ยเชื่อถือได้แล้วก็มีคือมี drive ในตัวเองนะฮะไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปกระตุ้นอะไรเขาเลยเนี่ยนะฮะ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือการสื่อสารเนี่ยต้องต้องต้อง ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยหรือว่าเราสื่อสารไปเนี่ยมันชัดเจนต้องเช็คกันตลอดบางทีเขาก็ไม่ถามกลับเพราะมันเป็นลักษณะของเขาในบทความนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าคนประเภทนี้เป็นหัวหน้าของคุณเนี่ยให้อัปเดตข้อมูลกับพวกเขาอย่างกระชับโดยไม่ต้องทำให้เบื่อด้วยกระบวนการเลยเอากระชับกระชับและสำคัญมากก็คือขอให้เขาอ่ะบอกอีกทีว่าเขาเข้าใจตรงกับเราหรือเปล่านี่คือประเภทที่หนึ่ง The Lone Wolf นะครับประเภทที่สองคือ The Leader People skill สูง ambition สูง output สูงจุดแข็งคือรวมวิสัยทัศน์ influence แล้วก็การจัดการทีมนะฮะแล้วก็เป็นผู้นำได้ดีจุดอ่อนนะครับบางครั้งเนี่ยทะเยอทะยานเกินไปจนลืมเรื่องอื่นๆที่มันเป็นด้าน soft side ต่างๆไปนะครับเขาบอกว่าคนเหล่านี้ก็มักจะโตขึ้นมาเป็น C level เป็น ซี อี โอ อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็คนพวกนี้เนี่ยจะโฟกัสที่ภาพรวมได้ดีแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาจะอ่อนอะไรบางอย่างที่ที่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าต้องการความเคารพจากคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาอยากเห็นคุณตั้งใจทำงานนะครับคุณ manage ชีวิตตัวเองได้แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับสามารถจัดการอะไรได้คนเหล่านี้จะจัดการทุกอย่างได้งานก็ได้คนก็ได้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือลักษณะของ the leader อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับพวกนี้ก็มักจะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับหรือถ้าเป็นหัวหน้าเราก็เป็นหัวหน้าที่ดีด้วยแหละประเภทที่สามคือ the steady performer นะครับ people skill ต่ำ ambition ต่ำแต่ว่า output สูงนะครับจุดแข็งก็คือน่าเชื่อถือแล้วก็มีความสม่ำเสมอในการส่งมอบงานที่มีคุณภาพได้นะครับจุดอ่อนคือมีส่วนร่วมน้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเป็น team player ที่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็เราก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์นะครับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าคุณทำงานด้วยไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยเรื่องไร้สาระระบุสิ่งที่คุณต้องการจากพวกเขาให้ชัดเจนอย่าคาดหวังให้พวกเขาคิดระยะยาวหรือคิดถึงภาพใหญ่งานที่อยู่ตรงหน้าของเขาคือความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาแม้แต่ก่อนที่คุณจะพูดจบพวกเขาก็ได้คิดวิธีการที่จะทำงานที่คุณพูดเมื่อกี้ให้สำเร็จแล้วนะครับทำให้พวกเขาประทับใจไม่ใช่ด้วยเรื่องแบบหมาแมวที่บ้านหรือว่าเรื่องซุบซิบนินทาแต่ต้องความประทับใจคนเหล่านี้จะประทับใจความรู้ความชำนาญในเรื่องนั้นๆของคุณนะครับถามคำถามที่มีข้อมูลเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญของพวกเขาพวกเขาจะเคารพคุณในเรื่องนี้นะครับประเภทที่สี่คือ the team builder นะครับ people skill สูง ambition ต่ำ output สูงจุดแข็งคือส่งเสริมการทำงานร่วมกันได้ดีนะครับแล้วก็ส่งมอบงานคุณภาพสูงจุดอ่อนคือขาด ambition คือขาดแรงขับเคลื่อนส่วนตัวในความก้าวหน้าหรือว่าไม่กล้าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับคนประเภทนี้เป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักมีความสุขที่ได้ทำงานด้วยเรียกว่าเป็นคนที่ดีได้เลยแหละคนนิสัยดีนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะครับเป็นตัวของตัวเองการจะอยู่กับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับหนึ่งคุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยเช่นกันแล้วก็จัดการทุกอย่างอย่างโปร่งใสนะครับเป็นธรรมชาตินะครับถ้าคุณต้องการการยอมรับจากคนเหล่านี้นะฮะความเชี่ยวชาญในงานของคุณจะเป็นสิ่งที่เขายอมรับคุณทัศนคติในการทำงานนะครับปฏิสัมพันธ์ที่จริงใจนะคนเหล่านี้จะชอบถ้าคนประเภทนี้เป็นหัวหน้าคุณนะครับก็ คุยกับเขาเยอะๆ ค่อยๆ ผลักดันเขาให้เพิ่มความคิดสร้างสรรค์หรือวิธีการสร้างสรรค์ในการแสดงผลงานของทีมคุณให้กว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชวนเขาแบบเหมือนกับออกนอกโซนที่เขา comfort บ้าง แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิสัยน่ารักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมติเขาเป็นหัวหน้าหรือแม้กระทั่งเป็นลูกน้องเราเนี่ยแล้วเราอยากจะชวนเขาไปชวนในเชิงความคิดอะไปทำอะไรต่อ ที่มันเกินจากสิ่งที่เขาเคยทำอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากนัก ประเภทที่ ห้า ครับ the opportunist นะครับอันนี้เป็นประเภทที่ค่อนข้างอันตรายแล้วนะ people skill ต่ำ ambition สูง output ต่ำนะครับคนเหล่านี้มีความทะเยอทะยานสูงเป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็มีไหวพริบดีด้วยนะแต่จุดอ่อนก็คือมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนตัวนะครับมาพร้อมกับการเสียผลประโยชน์หรือว่าความสัมพันธ์นะครับคนประเภทนี้เป็นคนประเภทที่น่าหงุดหงิดที่สุด เป็นเรื่องยากที่จะได้งานคุณภาพจากพวกเขาหรือสร้างความสัมพันธ์กับพวกเขา เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กันแบบมีขอบเขตที่ชัดเจน ถ้าคุณมีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ คุณจะไม่ให้พวกเขามาล้ำเส้น อย่าให้พวกเขาเอางานของเขาไปเป็นเครดิต จงทำงานแบบเชิงรุก เช่น บันทึกความก้าวหน้าของคุณ report งานว่าคุณทำอะไรเนี่ยนะครับให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงอยู่สม่ำเสมอนะครับประเภทที่ หก คือ the charmer นะครับ people skill สูง ambition สูง output ต่ำนะครับจุดแข็งคือมีทักษะในการสร้างเครือข่ายและมีอิทธิพลต่อผู้อื่น จุดอ่อนคือมีปัญหาในการส่งมอบผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะครับ อันนี้เป็นประเภทที่น่าระวังควรระมัดระวังที่สุด The opportunist เมื่อกี้เนี่ยอาจจะหงุดหงิด แต่อย่างน้อยพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้แกล้งทำเป็นเหมือนพวกเขาแคร์คุณ แต่ The Charmer เนี่ยนะครับมักจะทำให้ผู้คนรอบข้างรวมถึงอาจจะเป็นเราด้วยเนี่ยนะครับหลงเสน่ห์ด้วยความพูดหวานๆแล้วก็ขโมยงานคุณแบบต่อหน้าต่อตาเลย คนพวกนี้ค่อนข้างอยู่ด้วยยาก แต่ถ้าจะอยู่ด้วยแล้วเนี่ยก็ต้องใช้แบบยาขนาดเดียวที่พวกเขาใช้นะต้องต้องเล่นบทเดียวกันต้องประจบนะครับต้องอะไรอย่างเงี้ยต้องสนิทนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าคนพวกนี้มีอิทธิพลมากมันคือการเล่นเกมการเมืองในที่ทำงานมากๆ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หลีกเลี่ยงไม่ได้จะดีนะครับแล้วก็ถ้าต้องเป็นต้องทำงานด้วยกันจริงๆ ก็กำหนดขอบเขตที่ชัดเจนเอางานมาว่ากันไม่พูดกันถึงเรื่องความรู้สึกใครชอบไม่ชอบใคร เอางานมาว่ากันนะครับเราก็ต้องบังคับให้เขามี responsibility หรือว่าความรับผิดชอบกับตัวงานให้ได้จริงๆ ประเภทที่เจ็ดคือ the social anchor นะครับ people skill สูง ambition ต่ำ output ต่ำนะครับจุดแข็งคือการสร้างสภาพแวดล้อมของทีมที่เป็นบวกและกลมเกลียว จุดอ่อนคือขาดแรงขับเคลื่อนและแทบไม่ส่งมอบผลงานที่มีความหมายเลย คนเหล่านี้คือคนที่อยู่ในระดับเดิมๆมาตลอดนะฮะทุกคนรู้จักเขาแล้วก็ชอบเขาก็น่ารักดีนะครับเป็นมิตรน่ารักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำอะไรที่มันลงลึกใน detail หรือว่าตามงานนะฮะคุณจะพบว่าคุณจะหงุดหงิดมาก เพราะว่าเขาจะผัดวันประกันพรุ่งอะไรไปเรื่อยๆ ถ้าไปเล่นบทแข็งใส่ก็จะถูกเล่นบทดราม่าดึงดราม่านะฮะเราก็จะไม่อยากยุ่งไปเองอะไรแบบนี้เขาก็จะมีมีความประมาณหนึ่งคือจริงๆทุกออฟฟิศผมว่ามีประมาณนี้นะครับกลุ่มคนกลุ่มที่ แปด คือ the detached worker นะครับ people skill ต่ำ ambition ต่ำ output ต่ำต่ำหมดเลยนะฮะจุดแข็งคืออะไรเดีย รบกวนทีมน้อยนะฮะจุดอ่อนคือไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้เลยนะฮะแล้วก็ไม่มีส่วนร่วมต่อความสำเร็จอะไรของทีมทั้งสิ้น คนเหล่านี้มักจะอยู่ในงานที่ผิดนะครับพวกเขาเพียงอยู่เพราะว่าจำเป็นจะต้องอยู่เพราะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็แล้วแต่หรือไม่มีทางเลือก ถ้าคุณเคยได้ยินคำว่า quiet quitting นี่แหละคือสิ่งที่พวกเขากำลังทำแต่มันมากกว่านั้นอีกนะครับวิธีการถ้าอยากจะแก้นะฮะต้องค้นหาว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาตื่นเต้น แล้วก็หางานและจุดร่วมนะครับในการเชื่อมต่อกับพวกเขา นั่นอาจจะทำให้พวกเขาตื่นเต้นกับงานมากขึ้นกำหนดความคาดหวังที่ชัดเจนและบันทึกทุกอย่าง อย่าคาดหวังสูงกับผลงานของพวกเขา พวกเขามี buffer สำหรับทุกสิ่งที่จะขอจากคุณ โดยบทความนี้เขียนว่าถ้าหัวหน้าของคุณเป็นประเภทนี้ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะฮะอันนี้อาจจะเป็นประเภทที่ที่ไม่อยากได้เป็นหัวหน้ามากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ แปด ประเภทเนาะของคนที่เราเจอบ่อยในออฟฟิศไหนมาคอมเมนต์กันหน่อยสิครับว่าคุณเจอประเภทไหนบ้างนะฮะขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force สำหรับผมนี่ไม่ใช่แค่รถธรรมดา แต่คือประสบการณ์ที่ต้องลอง เทคโนโลยีล้ำ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมไปทุกเส้นทาง พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านคุณ
ศรีจันทร์ Skin Booster นะครับรองพื้นสร้างผิวบำรุงชุ่มชื่นยาวนานด้วยนะครับ เพราะว่ามีสกินแคร์อยู่เป็นส่วนผสมเนี่ยถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแล้วก็คุมมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าสภาพผิวแบบไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ปกปิดเนียนชุ่มชื้นนานเบาสบายผิวรู้สึกเหมือนไม่ได้ทารองพื้นเลย ผิวฉ่ำดูสุขภาพดีนะครับ ต่อมาเป็นแป้ง boost ผิวนะครับ มีสกินแคร์ผสมอยู่สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ชุ่มชื้นยาวนานนะครับ เป็นเหมือน makeup no makeup นะครับ แป้งไม่ตกร่องนะพร้อมบำรุงผิวไปในตัวด้วยแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าแป้งแล้วเนี่ยศรีจันทร์เราเก่งมากๆแน่นอนนะครับ